แฟนๆว่าไงรีเมคครั้งนี้ให้ผ่านไหมเปิดคอมเมนต์คนดูละครฟ้าเพียงดินตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายลุ้นตามทุกนาทีกว่าจะ happy ending สำหรับละครฟ้าเพียงดินจากทางช่องวัน สามสิบเอ็ด บทสรุปความรักและอุปสรรคสารพัดปัญหาของชมพู่ ปราง กัญญ์ณรัณและเทวราชฟิล์มธนภัทรที่กว่าจะลงเอยก็พาคนดูเสียน้ำตากันไปหลายยกเรียกว่าพาคนดูเกาะติดความเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายสร้างความประทับใจคนดูแบบสุดๆมาดูกันว่าคนดูจะพูดถึงละครผ่านแฮชแท็กแฮชแท็กฟ้าเพียงดินตอนจบว่าอย่างไรบ้างความเห็นชาวเน็ตชอบทุกอย่างของเรื่องนี้เลยเนื้อเรื่องดีตัวละครทุกคนเราว่าทีมใส่ใจเลือกมาดีมากมีความคล้ายคลึงกันทั้งเด็กจนโตการแต่งตัวจัดเต็มไม่มีตกฉากสวยทุกซีนดูสบายตาเป็นธรรมชาติมากมีแง่คิดคำสอนซ่อนอยู่เสมอสุดท้ายคุณเทวราชหล่อมากและสาริกาก็สวยมากเช่นกันเอาจริงๆน้อยมากที่เห็นละครให้นักแสดงโชว์ความสามารถของตัวเองจริงๆเรื่องนี้ทำให้ได้เห็นพี่ปรางเล่นไวโอลินอีกครั้งมีเสน่ห์รักในความเป็นพี่ปรางมากขึ้นไปอีกภูมิใจไอดอลคนนี้สุดๆไปเลยชีวิตเทวราชน่าสงสารนะถูกพ่อแท้ๆหลอกมาเป็นหุ่นเชิดคงรับไม่ได้คงละอายใจด้วยแหละพ่อก็เลวเกินสู้ๆนะพ่อเทเป็นเกียรติที่ได้ตายในอ้อมกอดของสาริกาโอยครุฑความรักของเองมันช่างยิ่งใหญ่และกรูผู้เสียน้ำตาอีกครั้งครอบครัวไม่ใช่แค่เรื่องของสายเลือดแต่เป็นความรักและความปรารถนาดีที่มีให้กันอาพิกุลเป็นคุณแม่ที่น่ารักที่สุดเป็นแสงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นตลอดทั้งเรื่องปกติจะเห็นพี่ปรางแสดงละครที่ออกแนวหวานไปเลยแต่สำหรับสาริกาเป็นสาวที่แกร่งมากพร้อมลุยตลอดเวลาเป็นบทที่พี่ปรางฉีกอีกแนวไปเลยแถมตอนถ่ายยังต้องเจออุปสรรคกับสภาพอากาศอีกพี่ปรางก็สู้มากแต่ออกมาดีทุกฉากทุกตอนสวยทุกฉากทุกชุดที่สำคัญโชว์เล่นไวโอลินไปอีกชอบมากเอาจริงๆอาพิกุลก็น่าสงสารนะต้องทนอยู่กับคนเลวๆอย่างไอพิทักษ์มาเกือบสามสิบปีเห็นมันเลี้ยงดูเทวราชอย่างผิดๆแต่ก็ทำไรไม่ได้ขอชมพี่กัปตันพี่ฟิล์มก่อนคือเก่งมากฟิล์มเก่งอยู่แล้วคือโคตรเก่งแบบเก่งจริงๆเรื่องนี้ส่วนเลดี้ปางคือครบมากเป็นชมพู่ที่น่ารักมากๆแล้วเลดี้เล่นกับใครคือเคมีดีจริงนักแสดงคนอื่นๆก็ปังทุกคนคือเก่งหมดทั้งหลักและสมทบสุดท้ายเบื้องหลังคือดีมากภาพสวยจริงขอบคุณนะคะการตัดสินใจที่ถูกที่สุดของพิทักษ์คือยกลูกให้คุณพ่อในพลเทวราชถึงได้มีหัวใจที่ดีเพราะการเลี้ยงดูจากพ่อในพลนี่แหละชอบฉากที่เทวราชพูดว่าถึงผมจะไม่ยอมรับแต่คุณคือผู้ให้ชีวิตผมถึงพ่อจะเลวร้ายมากแค่ไหนแต่เทวราชก็ยังยกย่องว่าพิทักษ์คือผู้ให้ชีวิตเขาอยู่ดีพ่อ สุดท้ายแม้แต่คำว่ารักจากคนเป็นพ่อแท้ เทวราชก็ไม่เคยได้ยินจากปากของพ่อพิทักษ์ ดูมาแล้วทั้งสองเวอร์ชันทั้งทั้งที่ปกติไม่ชอบดูละครรีเมค แต่เรื่องนี้ทำให้เราชอบเวอร์ชั่นใหม่มากกว่าได้ด้วยการปรับเปลี่ยนบทตัวละครตามยุคสมัย อย่างน้อยก็บทเรืองรองที่ร้ายแบบมีมิติมากขึ้น และไม่หนวกหูน่ารำคาญเท่าของเก่า และนักแสดงทุกท่านก็ทำได้ดีมากๆ